สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้บัวบูชาชาแนลขอน้อมนำท่านผู้ฟังมารับฟังคำทำนายฝัน เรื่องฝันเห็นสร้อยทอง หรือฝันเห็นทอง การทำนายทายทักเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ก่อนจะไปรับฟังคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ฝันเห็นสร้อยทอง หากคุณเป็นผู้หญิงที่มีคู่แล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ในช่วงเวลาอันใกล้นี้ คุณกำลังจะได้เป็นคุณแม่มือใหม่ หรือกำลังจะตั้งครรภ์ แต่หากว่าคุณนั้นตั้งท้องอยู่แล้ว มีโอกาสที่คุณจะได้ลูกสาวหน้าตาน่ารัก อีกทั้งยังเป็นเด็กที่ผู้หลักผู้ใหญ่ต่างให้ความสนใจ รักและเอ็นดูลูกของคุณเป็นอย่างมาก หากคุณกำลังมีความรัก ให้ระวังปากเสียงกันให้มาก หาเวลาไปเที่ยวเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เพื่อให้เกิดความผ่อนคลาย และเปลี่ยนบรรยากาศด้วย ความรักของคุณกำลังก่อตัวขึ้น ดูท่าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆด้วยซ้ำ ถึงคุณจะมีแฟนแล้ว แต่ก็มีคนเสนอตัวเข้ามาใกล้ชิด ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่กำลังจะมีคนมาเสนอตัวขอเป็นแฟน เป็นคนมีฐานะดีค่ะ ดวงการเงินนับว่าเป็นเรื่องดี หากว่าคุณนั้นฝันเห็นสร้อย เห็นสร้อยทองหรือทอง เพราะเป็นสัญญาณที่บอกถึงความสำเร็จจากความพยายามของตัวคุณเอง มีโอกาสที่จะร่ำรวยเงินทองในอนาคตจากการลงทุน หากฝันแค่เห็นเอาทองมาใส่ แต่ใส่ผิด ใส่ไม่ได้ หรือทำทองหาย หมายถึงว่าคุณกำลังจะเสียโอกาสบางอย่างไปจากความประมาทของตัวคุณเอง ดวงการงาน อุปสรรคที่เคยเจอมาก่อนหน้านี้กำลังจะคลี่คลายลง จะมีคนเข้ามาสนับสนุน สามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดี แต่หากคุณฝันเห็นทองขาด ให้ระมัดระวัง เพราะการฝันแบบนี้อาจหมายถึงความรักที่กำลังจะพบปัญหา หรือต้องสูญเสียของที่รักไป ทำให้ต้องระวังเป็นพิเศษ อาจจะเป็นเพราะมีคู่แข่งหรือศัตรูเข้ามาปั่นป่วน ทำให้ชีวิตของคุณไม่ราบรื่น ฉะนั้นทำอะไรในช่วงนี้ ขอให้มีสติคิดวิเคราะห์เป็นอย่างดีค่ะ อย่างไรก็ตามความฝันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตเท่านั้น หากเรามุมานะพยายามเอาใจใส่คนที่เรารัก ความรักของเราก็คงจะยั่งยืนนานค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีทั้งเรื่องความรักและการงานค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณที่มารับชมและสวัสดีค่ะ